เมื่อตะวันสาง จะเริ่มจับขอบฟ้า ท่านก็จะต้องออกดำเนินชีวิตเช่นทุกวันที่ผ่านมา หากมีปัญหาสิ่งใดที่อยู่ในชีวิตของท่าน จงฟังถ้อยคำและอธิษฐานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยให้รอด พระวจนะ ทรงพลานุภาพ คมกว่าดาบในตอนที่4 2โครินธ์บทที่12ข้อ9แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว เพราะความอ่อนแอมีที่ไหน เดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า เพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้า ครับ จาก2โครินธ์บทที่12ข้อ9นี้มาฟังอัครทูต นิรุตจันก้อน แบ่งปันเอาไว้อย่างน่าสนใจและเป็นพระพรในการอธิษฐานในเช้าวันนี้ คนเรามีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนอยู่ในตัว จุดแข็ง มีไว้ปกป้องตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่น จุดอ่อน มีไว้เพื่อให้เราถ่อมตัว ลดความแข็งกระด้าง นี่คือถ้อยคำอันทรงคุณค่าดังทองคำจากพระวจนะของพระเจ้าทรงพลานุภาพที่คมกว่าดาบ อัครทูตแบ่งปันเช่นนี้ท่านจงอธิษฐานปัญหาต่างๆในเช้านี้ จะถูกทำลายจนหมดสิ้นด้วยพลังที่ท่านถูกเติมเต็ม กับการอธิษฐานกับอัครทูตและพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยให้รอด
ให้เราอธิษฐาน ตามพระวจนะ2โครินธ์บทที่12ข้อ9ข้าแต่พระบิดา ขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับเช้าวันนี้ ที่พระองค์ได้ตรัสผ่าน มาจากทางพระวจนะว่าการที่มีพระคุณของพระองค์นั้น เพียงพอกับเรามากน้อยเพียงใด เรารู้ว่าเมื่อยามใดที่เราอ่อนแอ เราไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ แต่เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เลือกและเรียกเรามาให้เราเป็นบุตรให้เรามีสิทธิอำนาจมากมายที่จะสามารถร้องทูลต่อพระองค์พักพิงในพระองค์เมื่อยามที่เราอ่อนแอเราไม่สามารถ ไปหาผู้ใดได้เพราะแต่ละคนมนุษย์มัน มีความจำกัดแต่ถ้าเราพึ่งพิงและพักพิงอยู่กับพระเจ้าพระบิดาของเราเราจะรู้ว่าพระบิดาของเรานั้นไม่มีความจำกัด ความอ่อนแอมีที่ไหนพระคุณของพระเจ้าก็มากมายที่นั่นเสมอ วันที่เรามี จุดแข็งในชีวิตของเราร่างกายที่มีความอุดมสมบูรณ์เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเราได้อย่างเต็มที่แต่ถ้าวันใดก็ตามที่เราอ่อนแอเรารู้สึกแย่เรารู้สึกว่าไม่ไหวทดท้อหรือท้อถอย ขอให้เราได้เข้าใกล้พระองค์ให้ลูกได้ใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้นให้ความรักของพระองค์สัมผัสชีวิตของลูกพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์โปรดนำลูกอธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์เพื่อที่ลูกจะ ถวายเกียรติแด่พระองค์และลูกมั่นใจในการปกป้องและการเยียวยารักษาชีวิตของลูกให้ลูกพ้นจากปัญหาอันร้ายแรง เหล่านั้นได้เพราะลูกมีความเชื่อว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นพระประสงค์ที่พระองค์ทรงให้เกิดเมื่อพระองค์ทรงให้เกิดปัญหาเหล่านี้จะมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่เสมอพระองค์เจ้าค่ะขอให้ลูกได้ถ่อมตัวลงเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้ามีความยำเกรงพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเราจะลดขนาดของความแข็งกระด้างหรือความเย่อหยิ่งโอ้อวดทั้งหมดและน้อมตัวลงถวายเกียรติแด่พระเจ้ารับการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์เราจึงขอบคุณพระองค์อธิษฐานเชื่อและวางใจในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน